หมอกวันนี้นะคะ หนามากเลยนะคะ
งั้นแหละค่ะที่บ้านแบบ เย็นกว่านี้อีกหนาวกว่านี้
แต่รู้สึกว่าปากสั่นมากเลยนะ
อ๋อไม่
ดูน้องใบค่ะ
ปากสั่นมากเลย
รู้สึกว่าน้องใบจะเตรียมพร้อมมากกว่าพี่แยมนะคะ
บายพี่
ไปเริ่มทริปกันบ้างค่ะ อากาศหนาวกันไหมคะ คนละโลกกับข้างล่างเลยใช่ไหมคะ อุณหภูมิตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวกันนะคะ
16
16แล้วค่ะความชื้นเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวผมจะทำ เยอะมากครับ
เกือบแดงแล้ว <laughs> ก็ออกมาไม่ได้
กล้องครับ เตรี ยมซิลิก้าลงไปนี่เตรียมซิลิก้านะครับ
เดี๋ยวเราจะได้เอาผ้าพันคอมาพันในกล้องนะคะไม่กล้องออกมาไม่ได้ อยู่ข้างล่างอะค่ะ พันกันหลายคนค่ะ รู้สึกว่าข้างล่างจะไม่อากาศแบบนี้ค่ะ ไม่มีใคร
อันนี้จะถ่ายเลยวิดีโอเนี่ย
วิดีโอ ก็โดนวิดีโออยู่แล้วอ่ะ เตรียมพร้อมมากเลยค่ะอิจฉาค่ะอิจฉา
ไม่เหมือนเมื่อกี้เลย
เฮ้ยทุ่มเฮ้ย
ถูกแล้วเหรอพี่
กางเต็นท์
อิจฉามากอิจฉามาก พูดเรื่องที่โอ้โหมองไม่เห็นเลยค่ะ โอ้ยอิจฉาจัง
พี่กิ่งบอกอะพี่กิ่งบอกไม่หนาวเนี่ยพี่กิ่งอะ ใส่เสื้อแขนสั้นเลยอะ
เก็บทางนู้นเก็บทางนู้น
เราจะลงไปเก็บทางนู้นนะคะ อยู่ตรงนี้จากจุดนี้มองไม่เห็นค่ะ ห่างกันแค่ไม่กี่สิบเมตรนะคะ
ไม่น่าเชื่อครับ ว่าโลกเราเดี๋ยวนี้ร้อนขนาดนี้แล้ว
ข้างบนโอ้โห
ควัน เผาป่า
เหมือนเขาเผาไฟจริงๆค่ะ ตอนนี้ระยะห่างประมาณ5 เมตรก็ยังมองไม่เห็นกันนะคะ
ดีไหมไปใส่เสื้อกล้ามขึ้นมา <laughs> พี่เชื่ออะไรอ่ะมันทำอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ